นี่คือลิฟต์กลางหน้าผาที่สูงที่สุดในโลก และตั้งอยู่ในประเทศจีน คุณกล้าขึ้นไหม ลิฟต์ไป่หลง หรือลิฟต์ร้อยมังกร ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ลิฟต์นี้ตั้งตระหง่านอยู่กลางหน้าผาหินทราย ในเขตอุทยานจางเจียเจี้ย มณฑลหูหนานประเทศจีน และได้รับการบันทึกเป็นลิฟต์กลางแจ้งที่สูงที่สุดในโลก มีความสูงถึง สามร้อยยี่สิบหก เมตร สามารถพาผู้โดยสารจากตีนผาขึ้นสู่ยอดเขาได้ในเวลาเพียง แปดสิบแปด วินาที ลิฟต์ไป่หลงเริ่มก่อสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปี สองพันสอง แม้จะเคยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องผลกระทบต่อธรรมชาติ แต่ในวันนี้มันกลายเป็นแลนด์มาร์คระดับโลกที่ใครไปจางเจียเจี้ยก็ต้องขึ้น สิ่งที่น่าทึ่งกว่าความสูงคือวิวที่มองเห็นได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ระหว่างขึ้นลิฟต์ คุณจะได้เห็นทิวเขาที่เป็นแรงบันดาลใจให้ฉากภูเขาลอยฟ้า ในภาพยนตร์ อวตาร มันไม่เพียงแค่ลิฟต์ธรรมดา แต่คือการท้าทายแรงโน้มถ่วง โดยวิศวกรรมระดับโลก